สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของอาการเบื่ออาหารที่อย่าประมาทโดยเด็ดขาดเพราะนั่นอาจจะเป็นสัญญาณของโรคร้ายก็ได้ในขณะเดียวกันนะคะวันนี้เนี่ยมีการเตือนภัยเรื่องของอันตรายจากพวกแก๊งบัญชีม้าที่เวลานี้มักจะไปอยู่แถวแถวตู้ เอ ที เอ็ม พักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวนสองรุ่น มีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า สองร้อย คน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง ทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่สามสำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่สามได้เปิดรับสมัครแล้ว เป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่ โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
เกาะติดข่าวร้อนรอบวัน สรุปสถานการณ์สำคัญทั่วโลก
ครับพาท่านผู้ชมมาที่สถานีอวกาศนานาชาติของทาง นาซา ครับซึ่งนี่มีภารกิจมากมายครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์และก็เครื่องผลิตออกซิเจนที่ตั้งอยู่ที่นี่ครับ
วิเคราะห์เจาะลึกเข้าใจง่ายด้วยเทคโนโลยีภาพเสมือนจริง ที เอ็น เอ็น News ข่าวค่ำพร้อมส่งข่าวสร้างสรรค์ให้ทุกคน พบกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะคุณผู้ชมค่ะภาวะเบื่ออาหารและอิ่มไวอาจจะเป็นสองคำที่คนที่กำลังต้องการควบคุมน้ำหนักและลดน้ำหนักอยากจะให้เกิดขึ้นกับตนเองแต่ถ้าเกิดว่าศึกษาเจาะลึกกันให้ดีแล้วเราก็ใครมีภาวะสองภาวะนี้หรือว่าสองอาการนี้เนี่ยอาจจะไม่ส่งผลดีก็เป็นได้นะคะเพราะนี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนในการเกิดโรคร้ายแรงเราลองมาติดตามรายละเอียดไปด้วยกันค่ะ
อาการเบื่ออาหารจะทำให้ผู้ที่ประสบภาวะนี้รู้สึกไม่เจริญอาหาร หรืออยากอาหารน้อยลง ไม่อยากกิน หรือปฏิเสธอาหารที่เคยชอบ รวมทั้งน้ำหนักตัวลดลง ส่วนผู้ที่เบื่ออาหารจากความเครียด หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติในการกิน มักจะเกิดอาการอื่นร่วมด้วยดังนี้ค่ะ เสียใจมากๆ หรือรู้สึกผิดต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เบื่อหน่าย หรือไม่มีแรงจูงใจทำสิ่งที่เคยชอบ นอนไม่หลับ ท้องผูก คลื่นไส้ คิดฆ่าตัวตาย นอกจากนี้ผู้ป่วยที่เบื่ออาหารควรพบแพทย์เพื่อปรึกษา และรับการรักษาทันทีในกรณีที่เกิดอาการต่อไปนี้ คลื่นไส้และรับประทานอาหารไม่ได้หลายวัน น้ำหนักลดลง สอง กิโลกรัมหรือมากกว่านั้น หรือน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วโดยไม่ทราบสาเหตุ รู้สึกเจ็บเมื่อรับประทานอาหาร ไม่ได้ปัสสาวะทุกวัน หรือไม่ได้ขับถ่ายมาสองวันหรือมากกว่านั้น ปัสสาวะออกน้อย หรือปัสสาวะกระปริบกระปรอย มีกลิ่นแรง รวมทั้งปัสสาวะมีสีเข้ม อาเจียนมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่สามารถดื่มน้ำหรือกลืนของเหลวลงคอได้ มีอาการปวดมากจนระงับอาการดังกล่าวให้หายไม่ได้ ประสบภาวะขาดประจำเดือน สาเหตุของการเบื่ออาหาร อาการเบื่ออาหารเกิดได้จากหลายสาเหตุ ผู้ที่เกิดอาการเบื่ออาหารจะกลับมาเจริญอาหารและกินได้ตามปกติเมื่อได้รับการรักษาสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะดังกล่าว สาเหตุที่ทำให้เบื่ออาหารนั้นแบ่งออกได้เป็นสามสาเหตุหลักด้วยกันค่ะ ได้แก่ปัญหาสุขภาพกาย ปัญหาสุขภาพจิต และการใช้ยา ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ปัญหาสุขภาพกาย โดยทั่วไปแล้วอาการเบื่ออาหารมักเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียและไวรัส ผู้ป่วยที่เบื่ออาหารจากการติดเชื้อดังกล่าวจะมีอาการของไข้หวัดใหญ่ร่วมด้วย เช่น ไอ อ่อนเพลีย หรือจาม อย่างไรก็ตามผู้ป่วยจะกลับมารู้สึกอยากอาหารและกินได้ตามปกติ เนื่องจากโรคที่ติดเชื้อเหล่านี้มักจะป่วยไม่นาน นอกจากนี้ปัญหาสุขภาพกายอื่นๆที่ทำให้เกิดอาการเบื่ออาหารยังมีอีกหลายประการด้วยกัน ได้แก่ มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งรังไข่ มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งตับอ่อน สมองเสื่อม หัวใจวาย ตับวายเรื้อรัง ไตวายเรื้อรัง ปอดอุดกั้นเรื้อรัง ไวรัสตับอักเสบ เชื้อ เอช ไอ วี ไฮโปไทรอยด์ ตั้งครรภ์ช่วงแรก ปัญหาสุขภาพจิต ผู้ป่วยที่เบื่ออาหารอาจจะมีสาเหตุมาจากปัญหาสุขภาพจิต ผู้ที่เกิดอาการซึมเศร้า เสียใจมากๆ เบื่อหน่าย เครียด หรือกังวล มีแนวโน้มรู้สึกอยากอาหารน้อยลง โดยอาการซึมเศร้านั้นจะรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วย รวมถึงการกินอาหาร อาการเบื่ออาหารจากปัญหาสุขภาพจิตมักจะเกิดอาการอื่นร่วมด้วย เช่น อ่อนเพลีย และไม่มีแรงจูงใจทำสิ่งต่างๆ นอกจากนี้ผู้ที่ประสบภาวะการกินผิดปกติก็มักจะเกิดอาการเบื่ออาหารได้เช่นกัน เช่น ผู้ป่วยอะนอเร็กเซียมักจะอดอาหารหรือทำทุกวิถีทางเพื่อควบคุมน้ำหนักให้น้อยลง ส่งผลให้น้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์ และกลัวว่าน้ำหนักตัวจะเพิ่มอยู่เสมอผู้ป่วยอะนอเร็กเซียนั้นอาจจะประสบภาวะขาดสารอาหารได้ ถ้าหากอดอาหารไปเรื่อยๆ และไม่รับการบำบัดรักษา จากการใช้ยายารักษาปัญหาสุขภาพบางอย่างส่งผลทำให้ผู้ป่วยที่ได้รับยานั้นอยากอาหารน้อยลงโดยยาที่ทำให้เกิดภาวะดังกล่าวได้แก่ยาปฏิชีวนะเคมีบำบัดสำหรับรักษามะเร็งยาโคเดอีนและมอร์ฟีนซึ่งการใช้สารเสพติดก็ส่งผลให้เกิดอาการเบื่ออาหารได้แก่โคเคนเฮโรอีนและแอมเฟตามีน ผู้ที่มีอาการเบื่ออาหารควรพบแพทย์เพื่อรับการตรวจและวินิจฉัยสาเหตุของอาการดังกล่าวก่อนเข้ารับการรักษาค่ะซึ่งเบื้องต้นแพทย์จะชั่งน้ำหนักตัววัดส่วนสูงของผู้ป่วยเพื่อนำไปเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยน้ำหนักตัวทั่วไปและจะมีการซักประวัติการรักษาประวัติการใช้ยาการกินอาหารของผู้ป่วยรวมทั้งคำถามอื่นๆพอสังเขปดังนี้ ช่วงเวลาที่เริ่มเกิดอาการเบื่ออาหารระดับความรุนแรงของอาการจำนวนน้ำหนักที่ลดลงอาการป่วยอื่นๆหรือปัญหาสุขภาพอื่นๆที่ผู้ป่วยเป็นนอกจากนี้แพทย์จะตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมเพื่อวินิจฉัยสาเหตุของภาวะเบื่ออาหารโดยการตรวจประกอบด้วย ทำอัลตราซาวด์บริเวณท้องตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดตรวจเลือดเพื่อวินิจฉัยการทำงานของตับต่อมไทรอยด์และไตตรวจระบบทางเดินอาหารโดยเอ็กซเรย์ดูหลอดอาหารกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กตรวจครรภ์หรือเชื้อ เอช ไอ วี สำหรับผู้ป่วยบางราย วิธีรักษาอาการเบื่ออาหารก็มีหลากหลายวิธีค่ะแต่ละวิธีนั้นจะแตกต่างกันไปตามสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะดังกล่าว โดยอาการเบื่ออาหารจากการติดเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสจะหายไปถ้าหากผู้ป่วยรับประทานยาและดูแลตัวเองให้ดีซึ่งไม่จำเป็นต้องรับการรักษาด้วยขั้นตอนทางการแพทย์ที่ซับซ้อนส่วนผู้ป่วยที่ประสบภาวะขาดสารอาหารหรือมีเกลือแร่ในร่างกายต่ำจะได้รับการให้น้ำเกลือหรือสารอาหารเข้าทางหลอดเลือดดำแต่อย่างไรก็ตามผู้ที่เบื่ออาหารจากโรคมะเร็งหรือโรคเรื้อรังอื่นๆนั้นมักจะรักษาอาการเบื่ออาหารให้หายได้ยากนะคะแต่ผู้ป่วยช่วยดูแลอาการไม่ให้แย่ลงได้ด้วยการปฏิบัติดังนี้ค่ะ กินอาหารกับครอบครัวหรือเพื่อนโดยทำอาหารที่ผู้ป่วยชอบหรือออกไปกินอาหารข้างนอกเพื่อกระตุ้นให้ผู้ป่วยกินอาหารได้มากขึ้น พยายามกินอาหารให้ได้มากตามที่ต้องการแต่ไม่ควรจะฝืนกินมากเกินไป กินมื้อใหญ่มื้อเดียวในหนึ่งวันและกินของกินเล่นหรือของว่างอื่นๆระหว่างวัน กินอาหารมื้อย่อยบ่อยๆจะช่วยให้กระเพาะอาหารย่อยได้ง่ายโดยแบ่งออกเป็น ห้าถึงหก มื้อย่อยแทนการกินอาหารมื้อใหญ่สามมื้อต่อวัน ควรกินอาหารที่ให้พลังงานและโปรตีนสูงหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีโปรตีนเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่เพียงพอ ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอเพื่อเลี่ยงภาวะขาดน้ำโดยดื่มน้ำระหว่างมื้ออาหารและเลี่ยงดื่มน้ำขณะกินอาหารเนื่องจากจะทำให้อิ่มเร็ว ดื่มชามิ้นหรือน้ำขิงเพื่อช่วยลดอาการขมปากขมคอ ออกกำลังกายเบาๆก่อนมื้ออาหารประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อกระตุ้นน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร อาการเบื่ออาหารจากปัญหาสุขภาพจิต ผู้ป่วยที่เกิดอาการเบื่ออาหารและได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิต เช่น ซึมเศร้า เครียด หรือป่วยเป็นโรคที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับการกินอาหาร อาจต้องปรึกษาและรักษากับจิตแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต อาการเบื่ออาหารจากการใช้ยา ผู้ที่รู้สึกเบื่ออาหารโดยมีสาเหตุมาจากการใช้ยารักษาโรคบางอย่าง อาจต้องพบแพทย์เพื่อปรึกษา ขอเปลี่ยนปริมาณยา หรือให้สั่งจ่ายยาตัวอื่นมาใช้รักษาแทน แต่อย่างไรก็ตามผู้ป่วยไม่ควรจะเปลี่ยนยา หรือหยุดการใช้ยาเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์สำหรับผู้ที่เบื่ออาหารอันเนื่องมาจากการใช้สารเสพติด จะต้องเข้ารับการบำบัดกับนักจิตวิทยา หรือผู้ที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรักษาอาการติดยาเสพติดค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามอันตรายจากแก๊งบัญชีม้าที่ในเวลานี้ไปอยู่แถวๆตู้ เอ ที เอ็ม เกี่ยวข้องกันอย่างไร สักครู่กลับมาติดตามค่ะ
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทย ได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
형, 나 사람 좀 찾아줘. 얘가 선영이야. 강선영.
이 사람 강선영 씨 아닙니다.
친구도 없고 가족도 없고 지문도 없다. 이거 봐라.
이 여자가 강선영을 의도적으로 사칭해서 살아왔다는 거. 돌아올 생각이 없다는 거지. 엄마는 사고로 죽고 보험금을 탄 딸이 곧이어 사라졌다는 거. 사고사가 아니라 살인사건일 수도 있다는 얘기야.
형이 우리 선영이 뭐 알기나 해?
그래, 그럼 너.
ช่วยด้วย ช่วยฉันที วันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน ยี่สิบนาฬิกาที่ True Film Asia True Vision ช่อง หนึ่งหนึ่งหก และ สองสามเจ็ด
누구야?
ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์ สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สาม หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัยค่ะในวันนี้นะคะอย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบล่ะจะพามาติดตามอันตรายจากแก๊งบัญชีม้าที่ในเวลานี้เนี่ยจะไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆบริเวณตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะคนร้ายแก๊งนี้มีการพัฒนารูปแบบหรือว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อที่จะหลอกลวงพี่น้องประชาชนค่ะจะไปอยู่แถวๆตู้ เอ ที เอ็ม พอเวลามีเหยื่อเดินมาเนี่ยจะขอความช่วยเหลือบอกว่าให้ช่วยกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ให้หน่อยเนื่องจากว่ากดไม่เป็นค่ะพอเหยื่อสงสารหลงเชื่ออยากจะให้การช่วยเหลือเข้าไปกดเงินปรากฏว่าแก๊งคนร้ายกลุ่มนี้เนี่ยจะเดินออกไปด้านนอกเพื่อที่จะยืนรอนะคะดังนั้นเวลาเหยื่อกดเงินปุ๊บเนี่ยกล้องจะบันทึกใบหน้าของเหยื่อเก็บไว้หลังจากที่ถอนเงินมาได้นำมาให้คนร้ายคนร้ายก็ได้เงินไปแบบฟรีๆเลยอะค่ะในขณะที่เหยื่อเองเนี่ยก็ต้องถูกออกหมายเรียกหรือถูกออกหมายจับกลายเป็นผู้กระทำความผิดลองไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้ด้วยกันค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับบัญชีม้า เครื่องมือประกอบการก่อเหตุที่สำคัญของเหล่ามิจฉาชีพ ในขณะเดียวกันก็สามารถใช้เป็นทริคเอาตัวรอดจากการตกเป็นเหยื่อได้ พร้อมกันนี้นะคะ เราจะมาเปิดโทษหนัก ทั้งปรับและจำคุก ใครที่คิดจะอาสารับงานนี้คงต้องระวังกันให้มากๆค่ะ เรื่องนี้ต้องเตือนกันแบบดังๆด้วยความหวังดีบัญชีม้าเป็นบัญชีที่ถูกเปิดเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง เช่นนำไปใช้ทำในเรื่องที่ผิดกฎหมาย หรือเอาไว้ใช้สำหรับการถ่ายเท รวมทั้งใช้ในการฟอกเงิน บัญชีม้าคนที่ถือครอบครองบัญชีม้ามักจะไม่ใช่เจ้าของตัวจริงนะคะ แต่ว่าจะเป็นของมิจฉาชีพนำไปใช้ ส่วนใหญ่มิจฉาชีพก็จะใช้วิธีการจ้างวานคนทั่วๆไป ให้ทำการเปิดบัญชีธนาคาร โดยมีการให้เงินค่าจ้างแล้วแต่ตกลงกันค่ะ ส่วนใหญ่มิจฉาชีพก็มักจะมองหาเหยื่อที่อยู่ในช่วงวัยรุ่น หรือคนสูงอายุ เพราะใช้เงินเป็นตัวหลอกล่อให้ตกหลุมพรางอีกวิธีการหนึ่งก็คือการสวมรอยเป็นเจ้าของบัญชี โดยการขโมยข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ และหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก จากนั้นนำไปเปิดบัญชีออนไลน์ กว่าที่เจ้าของจะรู้ตัวก็สายไปซะแล้วค่ะ บัญชีม้าเป็นบัญชีที่ตัวแทนในการใช้ทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการโอน รับโอน หรือชำระเงินเป็นต้น ซึ่งการมีบัญชีม้าจะสามารถช่วยปิดบังตัวตนที่แท้จริงของผู้ดำเนินธุรกรรมได้ อย่างไรก็ตามตามปกติแล้วคนธรรมดาส่วนใหญ่มักจะไม่ได้มีการเปิดบัญชีม้าดังกล่าวกันนะคะ แต่ผู้ที่ใช้ส่วนใหญ่ก็คือกลุ่มมิจฉาชีพ เพื่อใช้ปกปิดตัวตนที่แท้จริงสำหรับก่อเหตุ หรือในการกระทำความผิด และด้วยเหตุนี้เองกลลวงมิจฉาชีพแทบจะทุกรูปแบบจึงมักมีการใช้บัญชีม้าประกอบด้วยเสมอธนาคารแห่งประเทศไทยได้ให้คำนิยามบัญชีม้าว่าเป็นบัญชีเงินฝากธนาคารของบุคคลอื่นที่นำมาใช้เป็นช่องทางในการทำธุรกรรมทางการเงิน เช่น การถ่ายโอนเงิน การรับเงินการโอนเงิน ซึ่งเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิด จุดประสงค์ของการเปิดบัญชีม้าก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงมาถึงตัวผู้กระทำความผิดได้นั่นเองค่ะ การเปิดบัญชีม้าในปัจจุบันนี้เป็นการจ้างให้บุคคลอื่นมาเปิดบัญชีแทน หรือการรับซื้อบัญชีเงินฝากธนาคารของบุคคลทั่วไป มีการขายบัญชีเงินฝากธนาคารกันอย่างเปิดเผย ตั้งแต่ราคา แปดร้อย บาทไปจนถึง สองหมื่น บาท โดยผู้ที่จะขายบัญชีม้าต้องมีการส่งมอบเอกสาร เช่น สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้สามารถนำเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของบัญชีไปผูกกับโมบายแบงกิ้งและทำธุรกรรมออนไลน์ได้ทันทีนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนี้บัญชีม้าถูกนำไปใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้นในการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกันกับการฉ้อโกง การพนัน ยาเสพติด และความผิดอื่นๆ ส่วนกรณีที่พบเห็นกันได้มากที่สุด นั่นคือการหลอกให้กู้ยืมเงินผ่านแอปพลิเคชันเงินกู้ต่างๆ และผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน ไลน์ รวมถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรศัพท์มาหลอกลวง หว่านล้อมให้ผู้เสียหายหลงเชื่อ และทำการโอนเงินไปยังบัญชีม้าของมิจฉาชีพ บัญชีม้าอันตรายอย่างไรและขนาดไหน มิจฉาชีพส่วนใหญ่มักจะมีกลอุบายในการโกงและทำงานกันเป็นขบวนการค่ะ ส่วนใหญ่มิจฉาชีพมักจะมีบัญชีม้าหลายบัญชีเพื่อใช้การโอนส่งต่อเงินต่อกันเป็นทอดๆ จากอีกหนึ่งบัญชีสู่อีกหนึ่งบัญชี อาจจะมีการส่งต่อมากกว่า สี่ถึงห้า บัญชี เพื่อป้องกันตัวเองจากการตรวจสอบของตำรวจ หรือการถูกอายัดเงินหลายครั้งมิจฉาชีพมักจะเข้ามาด้วยการแอบอ้างเป็นหน่วยงานรัฐหรือเอกชน ทำให้หลายคนตกหลุมพราง แล้วตามที่มิจฉาชีพบอกด้วยความกลัวว่าจะถูกดำเนินคดีตามที่ถูกข่มขู่ อาทิการถูกสั่งให้โอนเงินมาเพื่อตรวจสอบต่างๆ มิเช่นนั้นจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเป็นต้น ทั้งนี้ถ้าหากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วจะพบว่าหน่วยงานราชการและเอกชนส่วนใหญ่มักจะมีการส่งหนังสือหรือเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรมาชี้แจงด้วยเสมอหากเกิดเหตุการณ์ต้องสงสัยขึ้นกับทรัพย์สินหรือเงินของบุคคลใดก็ตามและที่สำคัญหากต้องมีการโอนเงินหรือทำธุรกรรมทางการเงินอื่นๆบัญชีที่ใช้ก็มักจะเป็นบัญชีของหน่วยงานไม่ใช่บัญชีส่วนบุคคลค่ะดังนั้นการจับสังเกตบัญชีม้า จึงสามารถใช้เป็นทริคในการจับกลลวงของมิจฉาชีพได้ เพราะถึงแม้จะมีการแอบอ้างเป็นหน่วยงานใดก็ตาม บัญชีม้าที่เหล่ามิจฉาชีพใช้กันนั้น ก็มักจะเป็นบัญชีส่วนบุคคลเสมอ พระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุว่าเจ้าของบัญชีม้าหรือเบอร์ม้าต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รวมถึงผู้ที่เป็นธุระจัดหาโฆษณา หรือขายข่าวโดยประการใดๆ เพื่อให้มีการซื้อขายให้เช่า หรือให้ยืมบัญชีเงินฝาก บัตรอิเล็กทรอนิกส์ บัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์ ตลอดจนเลขหมายโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งลงทะเบียนผู้ใช้บริการในนามของบุคคลหนึ่งบุคคลใดแล้ว แต่ไม่สามารถระบุตัวผู้ใช้บริการได้ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สองถึงห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การระงับการเปิดบัญชีม้านั้นสามารถทำได้ผ่านการเอาผิดทางกฎหมาย เนื่องจากการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายสนับสนุนให้เกิดการกระทำผิดฐานฉ้อโกงบุคคลอื่น จึงเป็นความผิดที่เข้าข่ายพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งมีโทษสูงสุดนั่นคือจำคุก สิบ ปี หรือถูกปรับเงิน สองแสน บาท และอายัดทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อชดใช้ความผิดที่ได้ร่วมกระทำและล่าสุดทาง Facebook สืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี ก็มีการโพสต์การเตือนภัยรูปแบบใหม่ที่มิจฉาชีพมีการพัฒนามาตลอด ว่าตอนนี้มีแก๊งบัญชีม้าไปยืนอยู่แถวตู้ เอ ที เอ็ม เวลามีเหยื่อเข้ามา คนร้ายก็จะยื่นบัตร เอ ที เอ็ม ให้ช่วยกดเงินให้ โดยแจ้งว่ากดไม่เป็น ขอให้เราช่วยกดเงินออกมาให้หน่อย แล้วคนร้ายก็จะยืนรออยู่ด้านนอก ซึ่งถ้าเกิดว่าเหยื่อเป็นคนกดใบหน้าของเหยื่อก็จะถูกกล้องจับว่าเป็นคนกดเงินบัญชีม้า และเจ้าของบัญชีก็ลอยตัว ปล่อยให้เหยื่อได้รับหมายเรียกในฐานะคนกดเงินบัญชีม้าไปแบบฟรีๆค่ะ
ย้ำเตือนเลยนะคะใครที่กำลังคิดจะให้ผู้อื่นนำบัญชีของตนเองไปทำธุรกรรมทางการเงินแล้วก็หยุดซะเดี๋ยวนี้อย่าหาทำค่ะเพราะว่าโทษฐานความผิดเนี่ยไม่น้อยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโทษจำคุกเป็นระยะเวลาไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนอกเหนือจากนี้อาจจะมีความผิดเข้าข่ายกฎหมายฟอกเงินก็ได้แล้วโทษก็คือจำคุกสิบปีปรับ สองแสน บาทค่ะข้อมูลเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำกับรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มทั้ง Facebook YouTube Instagram รวมถึง TikTok ส่วนหน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้ค่ะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นาและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ